แต่พอพ่อใหญ่แหล่ผู้เดียวเนาะถ้าพ่อใหญ่
อันนี้เอามามาอันนี้เอามามาเอามา
พ่อใหญ่ใจดีผู้เดียว
เออเอาเอา
ขนมน้ำลูกขนมน้ำ
เอา
นักเลงเนาะ
หยอกไม่เป็นอหย่างหยอกผู้เดียว
เออ เอียงก็
คันว่าก็ว่าแต่ผู้เดียว
นี่
อืม
รองเท้ารองเท้า
เอาเอา อ๋อมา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 เศร้าหรือบอกเอามา ใส่โทรศัพท์ขึ้น มาเมียนเศร้าบอกเลย
อืมครับผม
ยับยับเอาไว้นี่ละ
เออเสด็จกตาคัมภีร์
เอา
ตากับพี่อยู่เอามือถือไว้มันเอาลงมาอยู่
มา
ครับผม
เออเอา
โอ้ย
ตากับพี่
เอาไปเอาก็ได้
ตากับพี่เพื่อน
อ่าเดี๋ยวกระตากำพี่ก่อน
ครับ ครับแม่แหละสวัสดีครับแม่แหละเอาไหมเอาไหมอ่ะเออเออเอาไหมทีนึงครับผม
อ่าเอามาอีกเทื่อนึงเอา จักเบอร์ใด
เอา
เออเออ
บุเพิ่นก็ได้
หาเสียงกันอีกรอบ
เบอร์
หาเสียง
นึง
ห้าร้อยนะเออ
กันอีกรอบนึง
เสียงแนวทางนะ
แนวทางของเซียนแม่แร่
งวดที่มันมันได้ตารางเนาะ
อืม
ยังบน
บน
บน
ได้คำนวณไว้ไป
บน คอยเถอะ
เอาเข้าไปใกล้ๆนี่เสียงแม่แหล่
เอาเข้าไปใกล้ๆเอา
คอยเขียน
เจ้าบ่ยับมากข้อยก็ยับเข้าหา
เราคอยเขียน
เออเอา
เพราะว่าเสียงแม่แหล่น้อย
เออ
เออเสียง
ครับผม
คอยเขียน
เสียงดังจักหน่อยเนาะอืม
บนที่ ที่ที่ที่คอยสมัครเนาะบนเนาะ
เออ
ครับผม
บน
บน
ปากกายังไงเราเขียนได้ไหมยัง
ครับแม่เดี๋ยวจะไปเอาปากกาให้
เอาปากกายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นให้มันได้ชัดเจน
พอเอาเอาของพ่อเนี่ยของผมมันซึมแห้งเปียกเลยหอดสาร
บ่
ครับ
เอาเนี่ยของผมนี่เอามันค่อยบ่มีแห้ง
เออธรรมดา มันบ่ซึมหลาย
เอา
เอารุ่นนี้วะนี่
คอยที่เขียนบ่เป็นว่าซั่น
เออเอารุ่นนั้นก็ได้เอาเอารุ่นนี้ก็ได้เอา
เออ บ่เคยเขียนจักเทื่อเด้
บ่
อืม
เขียนคือกันล่ะแม่เขียน
เออ เอฟ ซี เบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี
ครับผม นะตัวนี้ละบัน
หนึ่งศูนย์แปด
บ้าน แต่ว่าให้ให้มักจังซี่เด้อบัดนี้มัก
ครับ
เจ็ดแปด หนึ่งแปด
อืม
นี่ล่ะ ที่ให้ให้มักเลยบัดนี้ล่ะเท่านี้เด้เท่านี้แหละที่งวดนี่นะ
ครับ
เออมีเท่านี้เนาะ
บ้านนี้บ้านนี้แต่ว่าคันศูนย์ คันศูนย์มัก ศูนย์สอง
โอ้
ครับผม
เออคันมักมักศูนย์สองแต่แปดแปดนี่แหละมัก
เออ
อืม
มักศูนย์สอง
อืม
กับอัน
อันนี้นี่บนเนาะแม่เนาะ
บน
ครับผม
อันเลขสามตัวคอยก็เอา ศูนย์ เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งแปดจังซี่ล่ะ
โอ้
อืม
ข้อยสิมักข้อยสิมัก
ครับผม
ข้อยสิมักอันงวดนี้ข้อยข้อยมักศูนย์กับห้า แต่ว่ามักศูนย์หลักร้อยนะนี่ล่ะนี่ล่ะ
ครับ อืม
อัน มักเท่านี้ล่ะนี่
ครับ
เออ
อันอันอันบนนั่นที่มักนั่น
ครับ ครับ
ตัวมักมักแต่ว่าฉันจะเอามันก็หลายตัวเนาะ
อืม
หนึ่งศูนย์แปดนี่เป็นเลข
ครับผม
ตัดเอาตัดสินใจโลดเอา
วิ่งนะแม่เนาะ
เออ
เคียงเคียงแขนแขน
นี่นี่ล่ะนี่เอาคือนี่เด่นเด่นก็คือสองตัวนี่ล่ะนี่
อืม
ครับผม
นี่ นี่
เจ็ดแปด
อันศูนย์แต่ว่าศูนย์นี่ เขาเลยย่านมันมาหลังอยู่มาหลังอยู่ศูนย์
อืม
อันหนึ่งศูนย์แปดนี่เลขติดบ่ครับ
ก็บ่รู้คือกัน
แม่นเลขติดซุมนี่
ครับผม
เลขติดซุมนี่
อืม
คันคันบ่ซื้อติดอันนี้สามตัวนี่บ่ถึกละเลขนะ
บ่ถูก โอ้ครับผม
หนึ่งศูนย์แปด
เออ
คันบ่มีศูนย์มีหนึ่งมีแปดนี่บ่ถูก
อืมบ่ถึกละแต่ว่าน่ะข้อยงวดนี้ข้อยข้อยมักแปดท้ายจังซี่ล่ะ
บน ครับผม
มักแปดอยู่ท้ายศูนย์กับหนึ่งก็มักอยู่แต่ว่าเลยเอามาใส่สิบแปดนี่ล่ะ
อืม ครับผม
อันอันสิบห้าข้อยกับศูนย์ห้าข้อยเอาลงล่าง
โอ้
สิบห้าศูนย์ห้าสิบห้าศูนย์ห้าสิบอันนั้นข้อย
เอาเอาไว้ล่างที่ซุมนั้นเนาะ
ไว้ล่างซุมน่ะศูนย์เอาไว้ล่าง
ก็นี่จะซุ่มซุ่มให้ไป
ศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์เก้าศูนย์สี่นี่ล่ะ
ล่างศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์สี่
เออคันคันบ่ออกปืนหาก็สิมานี่ล่ะสิบห้านี่ล่ะแต่บ่มาตัวนี้นะ
บนนี่มีตัวใดแน่แน่แม่
นี่แล้วนี่
เลข
ข้อยเอาเท่าเท่านี้แหละบนเนี่ยเอาเท่านี้เท่าสองตัวนี่ถือบ่ถือก็คือสามตัวนี่คือ
ครับผม
สองสองยัง
สองตัวเท่านี้ล่ะ
เลขตัวใดแน่แม่
เจ็ดแปดกับหนึ่งแปด
อ๋อเจ็ดแปดหนึ่งแปด
ตัวกันคือศูนย์สอง
สองศูนย์
แม่นเท่านี้ล่ะ
ครับ เจ็ดแปดหนึ่งแปด
ที่มักมักว่า
อืมตัวกันคือศูนย์สองบน
แต่ คัน
แปด
แต่ว่าให้ซื้อน่ะซื้อให้ติดซุมนี่สามตัวนี่ล่ะนี่
แปดหนึ่งแปดเนาะ
อืม
ให้ให้ให้มีซุมเล็กในสามตัว
มีศูนย์มีหนึ่งมีแปด
แม่น
แน่น
ศูนย์สอง
ถ้าบ่มีสามตัวนี้แสดงว่าบ่ถือ
ห้า เออล่างล่างน่ะข้อยก็คือตัวเก่าอยู่นั่น
ครับ
ตัวเก่าอยู่นั่นห้าอันเลขติดมันนะ
ครับผม
ครับ
ห้าหกเจ็ดตัวเก่าอยู่คันศูนย์มากก็เอาใส่ศูนย์ซุมนี่ล่ะนั่นนั่นนี่
ที่ตัวใดเนี่ยแม่ห้าหกเจ็ดดิ
แม่น
ห้าหกเจ็ดคือล่าง
ห้า
คันให้มันมากก็คือเอาศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดเท่านี้แหละ
เจ็ด
ครับผม
แต่เอาครบสูตรมันเนาะนี่
ครับผม
นี่
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
นี่แต่เอาครบสูตรมันว่านี่เท่านี้ล่ะสันหนึ่งบ่สันสันบ่มากก็สันหนึ่งกับนี่สันหนึ่งห้าศูนย์ห้า
ถ้าศูนย์บ่มาก็เป็นหนึ่งห้า
เออ
อืม
นั่นแหละ ตัวมักน่ะนะนี่คือสอง
ศูนย์ห้า
อืม
ตัวนี่
ศูนย์หก
ตัวมักนี่
ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้า
เออแม่น
ศูนย์หกศูนย์ห้า
แต่ว่า แต่ว่ามือมือเลขที่เขาว่าที่ที่เขาว่ามือมือเลขออกก่อนเที่ยงอ่ะอันนี้งวดงวดที่แล้วนี่นี่นี่ให้ตัวนี้
เก้าโอ้ยัง
เก้า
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 เก้าศูนย์
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
แปด
เก้าศูนย์โอ้บ่แม่นข้อยเขียนตัวใดบ้างนะฮะ
เก้า
เก้า
เจ็ด
ศูนย์
ศูนย์เจ็ด
เจ็ดเจ็ดผิดข้อยเขียนผิดนี่เพิ่นให้ตัวนี้เจ็ดศูนย์แปด
อืม
แล้วก็สิบแปด
มันถือตัวตรงสามตัวเลยป่ะแม่
แล้วก็
บ่บ่
บ่
โอ้มันเนี่ย
ตัวต้น
ตัวตัวตัว
บ่แม่นตัวตัวมันออกเก้าศูนย์เจ็ด
มันเก้าข้อยเขาข้อยได้มาเจ็ดศูนย์อันนั้น
อ๋อ
เจ็ดเจ็ดแต่ว่ามือเลขออกได้จังไดบ่แม่นเลขข้อยอันนี้
อืมอืมอืม
แต่ว่า แต่ว่ามันมาตรงกับเลขข้อย
ครับผม
คันคันสมมุติว่ามันมาสำคันบ่บ่ตรงในเลขข้อยตัวใดข้อยก็บ่ซื้อ
ครับผม
ถ้าคันมาตรงน่ะคือซื้อโลด
ซื้อรถอืม
อืม
แต่ว่ามือเลขออกนี่
อืม
มันจั่งสิได้ตัวนี้บ่ก่อนเที่ยง
แล้วมาแต่ไส
ครับผม
โอ๊ยมาไกลอยู่เดะ
บ่อ๋อมันเขาขี่
มาไกลอยู่
โอ้
แต่ว่ารู้จักกับเขาเขาถูกเป็นเขาถูกเป็นล้านพู้นล่ะเขาน่ะ
เครื่องมามันค่อยเร็ว อืมขี่
เขาถูกเป็นล้านพู้นเขาน่ะเขาเขาบ่เขาบ่เล่นเงินหลักหมื่นหลักร้อยคือเราแล้วเขาเขาเล่นเงินหลักล้าน
อืม
อืม
ครับ
คือเฮาซื้อพอได้
ลาบปลาทู
<laughs> ซื้อในอยู่ในอยู่ในกินให้ลูกให้หลานซื่อๆเขานั่นเขานั่นเอาเงินล้านเขานั่น
อ๋อซื้อพอได้ฟังเนาะ
แม่เฮาซื้อมักใจมักซื่อๆเฮาน่ะ
อืม ครับผม
นะแนวอื่นก็บ่มักเด้
อืม
ไให้ลูกก็บ่มัก
อืม
มักแต่ตีหวยคือกันกับพ่อคุณไปหาพ่อคุณพ่อคุณก็มักหนึ่งกับหาเพิ่นก็ได้เพราะว่าหัวเจ้าคือมามักตัวเดียวกับข่อยพ่อคุณมันเป็นจั่งใดล่ะงวดเจ้าคือมาถูกตรงกับของข่อยคู่ตัวแท้ข้อยว่าหวยมันมักเพิ่นว่าแต่ว่าเลาพี่ชายข้อยน่ะมื้อเลขออกพู้นเลาจั่งเฮ็ด
อืม
ครับผม
จั่งได้มื้อคือเลขสิออกมื้ออื่นนี่มื้อแลงนี่เลาเฮ็ดแล้วเลาก็สิโทรมาบอกข้อย
บ่บ่เฮ็ดก่อนเที่ย
หือบ่เฮ็ดจักเทื่อของเลาเฮ็ดซื้อเองเนาะเลาบ่ได้เฮ็ดอั่นแจกเนาะ
ครับผม
เลาเฮ็ดซื้อเองคือพ่อคูณนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าเลาเฮ็ดเลขเลาก็เข้าคุงวดอยู่เดะล่ะ
แต่คันไปถือตัวดังเขาก็ซื้อยากเดะบัดคันเฮ็ดช้าหลายก็ได้
เออนั่นแหละ นั่นแหละเลาผัดบ่เฮ็ดเลาเลาผัดบ่เฮ็ดให้ให้แต่อันนี้แล้วโทรไปเจ้าเฮ็ดแล้วบ่ลุงเฮ็ดแล้วบ่โอ๊ยบ่บ่กูยากอยู่ว่าซั่นโทรไปมันมีแต่ยากซุเทื่อบัดฮอดมื้อมันผัดฮอดมื้อมางวดงวดที่สามเจ็ดเพิ่นก็เอาตัวเดียวเดะจั่งซี้
เออ ครับ เออ อืม
โทรมาบอกข้อย
ครับผม
สามเจ็ดตัวเดียวติ
ตัวสามเจ็ดแต่ว่าบ่ซื้อกลับเด้บาดนี้เพิ่นนั่นมักแรงหลายตัวนี้บ่ซื้อเด้บัดนี้เอาตัวนี้
เออ
เจ็ดสาม
เลยตัวเดียว
อืม
สามเจ็ดตัวเดียวอันพี่ชายเพิ่นน่ะ
อืม
ตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าตัวนี้ล่ะเอ้ว่าซั่นตัวนี้ล่ะเอาตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าบัดนี้เลขออกโทรไปหาถูกบ่ล่ะอ้ายบ่กูบ่ได้กลับว่าซั่นโอ๊ยซั่นดอก
เอาครับพี่น้อง
เซียน
เอฟ ซี
เซียนมีแต่เป็นจั่งซี้แหล้วเนาะเซียนจั่งซั้นดอก
โค้งสุดท้ายถือว่าโค้งสุดท้ายเนาะแม่แหละเนาะ
อืม
จ้ะก็ก็มายามยามใดข้อยก็ได้
ครับ งวดที่แล้วมาต้นคลิป
มาตัวใดข้อยก็ให้ตัวเก่านี่ล่ะเพราะว่า
ให้แต่ล่างบัดนี้มาให้บน
เพราะว่าเลขเราอั่นคำนวณอันนั้นเอาเนาะ
บนล่างกันพี่น้องที่ครับผม
ครับ
มันมันบ่แม่นสิเอาไปตัวใหม่ไปเรื่อยนะ
ครับผมอ่ะมี เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้
จ้ะ เออ
เขียนให้ตัวใหญ่
สูตรคำนวณเป็นจั่งซี้ล่ะมันบ่ได้ไปตัวใหม่ดอก
นะครับผมหลังจากแม่แดเขียนว่าให้ใหญ่ปานใด
เออ มันไปตัวใหม่เป็นมันมาตัวใดเราก็ยังมักตัวเก่าอยู่ตัวนี้ล่ะ
แอดก็เขียนให้ตัวใหญ่กัน แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
ครับ
แคปหน้าจอไว้
มายามใดก็มักตัวเก่าคือเก่านี่ล่ะ
ส่วนตัวเน้นอ่าเลขเด่นเลขวิ่ง หรือเลขติดนะพี่น้องก็คือเด่นแปดกับศูนย์ส่วนล่างเด่นห้าจับคู่กับมีเน้นที่สุดก็คือเจ็ดแปดกับหนึ่งแปดบนนะครับ ส่วนล่างห้าศูนย์กับหนึ่งห้าอ้าวพี่น้อง เอฟ ซี ออกไปพิจารณาวิเคราะห์เบิ่งกัน
ครับอ๋อ
ชอบค่อยเอาบ่ชอบค่อยผ่านนะครับผมเพราะว่าเป็นเพียงแนวทางกันเท่านั้นเนาะ
ทั้งชุดเก่าชุดใหม่นำกัน
กับแม่แหล่กันนะครับผมเอาขอบคุณขอบคุณแม่แหล่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
จ้า
อัน
ครับผม
ให้ผมถามได้แม่นแม่นแหละเจ็ดแปดกับหนึ่งแปดตัวมักตัวใดกว่ากันนี่
เจ็ดแปดกับหนึ่งแปดจ้ะ
ครับ ส่วนตัวมักๆนี่
เจ็ดแปดกับหนึ่งแปดมักหนึ่งแปด
มักหนึ่งแปดแม่นบ่
ตัวหนึ่งแปดแน่นอน
โอ้หนึ่งแปดนี่คัน
อ่ะ
สามตัวก็ศูนย์หนึ่งแปดนี่นะแม่แหละเนาะ
แม่นอันสามโอ้ตัวหนึ่งสามตัวเราข้อยลืมเขียนไว้อัน
โอ้
สามเลขเลขสามตัวน่ะนะ
มีมีตัวใดอีก
มันมันมันมีสามอยู่ข้อยเขียนให้แต่ศูนย์
สามหนึ่งแปดบ่
เออมันมันมันหลักร้อยมันสิมันสิมีสามหนึ่งแปดแล้วก็อัน
อืม
นี่อันนี้นะกับศูนย์หนึ่งแปดนี่นะ
ครับครับครับโอ้
นี่นี่ข้อยลืมเขียนให้ ข้อยมักสามเออมักกับหนึ่งกับศูนย์นี่ล่ะสองสองตัวนี่ล่ะแต่ว่าตัวมักๆก็คือว่ามักหนึ่งแปดนี่แหละ
อืม ครับมักหนึ่งแปดเนาะ
เจ็ดเป็นหยังจั่งข้อยจั่งเอาเจ็ดบัดนี้ข้อยสิบอกว่าข้อยความคิดข้อยเนาะเจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกัน
ครับ อืม
ก็ก็สิเอาเจ็ดใส่ที่จริงน่ะข้อยก็มัก
เอาสามหนึ่งแปดเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งใน
เออที่จริงที่จริงน่ะข้อยจะมักหนึ่งแปดนั่นล่ะบัดนี้เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันตัวเดียวกันเนาะมันอันตัวเดียวกันข้อยเลยเอาเจ็ดใส่นำหั้นนะ
เอฟ ซี เด้อ ครับ
อ้าวอ้ายก็มีเลขสามตัว
อืม
ส่วนตัวแม่แหล่แล้วมักหนึ่งแปดนะครับ เอฟ ซี บานี้เลขล่างกับมีเพิ่มเข้ามาศูนย์ห้าหนึ่งห้าแม่แหล่มักสองตัวนี้เนาะ
จ้ะ
ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้าบนล่าง
จ้ะ จ้ะ
ครับเอาบอลายหางครับ
ข้อยข้อยคิดข้อยก็คิดว่าศูนย์มันสิมาหลังนี่บัดนี้งวด
ครับวิ่งหาเนาะครับเนาะล่าง เอาเนี่ยครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอครับผม
ข้อยก็คิดว่าว่าศูนย์มันสิมาหลังงวดนี้
ครับสุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะวันที่ สิบหก เมษายนหกหกนี่ครับแม่แหล่ครับนักคำนวณนะครับ
เลขมัน บาง งวดบางหนึ่งหั้นข้อยก็ถูกแต่เลขวิ่งเด้ข้อยก็ได้ถูก
โอ้คือเลขวิ่ง
เอา
ถูกเลขวิ่งเก้าเด้มันได้ทั้งบนทั้งล่าง
เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันคลิปหน้า
บาง บางบางบางงวดบางหนึ่งข้อยให้เขาเจ้ามันอั่นเก้าหาแม่นบ่หาเก้าแม่นบ่
ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
บัดนี้ข้อยละมา